จังหวัดตราด อำเภอคลองใหญ่ แสดงความยินดีต้อนรับนายอำเภอคนใหม่ หลายภาคส่วนในอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราดเข้าร่วมให้การต้อนรับนายอำเภอคนใหม่เนื่องในโอกาสเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอ โดยเน้นย้ำจะดำเนินแนวทางการพัฒนาอย่างกันเองเรียบง่ายให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอคลองใหญ่และหน่วยงานในพื้นที่ เมื่อเวลา 14:30 น.นายชาคริต สันรัตน์ ปลัดอำเภอคลองใหญ่ ได้ร่วมกันให้การต้อนรับนายวิจิตร พาพลงามในอำเภอคลองใหญ่คนใหม่ที่ได้เดินทางมาจากที่ว่าการปกครองอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเข้ามารับตำแหน่งในอำเภอคลองใหญ่คนใหม่ได้มีหน่วยงานราชการในพื้นที่หลายหน่วยงานเข้าร่วมให้การต้อนรับพร้อมรายงาน หลังจากนั้นได้เดินทางเข้าสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่และกราบไหว้ศาลพระภูมิประจำที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่และเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอคลองใหญ่ศาลเจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่จากนั้นนายอำเภอคนใหม่ได้พบปะพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการพร้อมกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานอื่นๆได้มอบกระเช้าดอกไม้และยินดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลสาธารณสุขโรงพยาบาลทหารอาสาสมัครหน่วยประสานงานชายแดนชุดปฏิบัติการที่ 23 ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศชายแดนและหน่วยงานอื่นๆพร้อมด้วยพนักงานอำเภอที่ต่างก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีและให้การต้อนรับที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่โดยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งในอำเภอคลองใหญ่นั้นนายวิจิตร พาพลงามได้ดำรงตำแหน่งเป็นปลัดหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองที่ว่าการปกครองอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองซึ่งในวันนี้ได้เดินทางมาเป็นนายอำเภอคลองใหญ่คนใหม่ได้กล่าวกับหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่มาร่วมให้การต้อนรับว่าเป็นความอบอุ่นเป็นอย่างมากที่หน่วยงานให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากสำหรับแนวทางการพัฒนาอำเภอนี้ก็จะเรียกประชุมครั้งต่อไปจะดำเนินการให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอคลองใหญ่และหน่วยงานตลอดจนยินดีและพร้อมที่จะรับใช้ประชาชนชาวอำเภอคลองใหญ่ในทุกๆเรื่องต่อไป News24 วิเชียรม่วงศรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน